เดี๋ยวเราจะไปที่ Join Exercise สอง กันนะครับ วิธีการเช่นเดิมเลยครับ อาจารย์ไปเลือกที่ Join Exercise สอง กดคลิกเนาะ และอาจารย์ลากเข้ามาพื้นที่เลยปึ๊บ โอเค เข้ามาตรงนี้แล้วครับ Join Exercise สอง นะครับ สิ่งที่จะทำนะครับใน Join Exercise สอง เรามาดู Dataset ของ Join Exercise สอง ก่อนว่า หน้าตาของ Join Exercise สอง อ่ะคืออะไร โอเค ไปตรงนี้ต่อเนาะ หน้าตาของ Join Exercise สอง ใช่ไหมครับ ข้อมูลที่เรามี เรามีชื่อประเทศคือ country นะ แล้วก็มีตัวของยอดขายครับ ยอดขายเราดูจากยอดขายต่ำสุดนะ ยอดขายที่อยู่ส่วนกลาง ยอดขายตรงกลางต่ำสุด กับยอดยอดขายระดับกลางดีกว่า ยอดขายระดับกลางต่ำสุด กับยอดขายระดับกลางสูงสุด และก็ยอดขายที่สูงที่สุด อันนี้คือผ่านการ summary ย่อยๆ มาทั้งหมดของประเทศนั้นๆ เนาะ Dataset เป็นแค่นี้เนาะ สิ่งที่อาจารย์ต้องการคืออะไรครับ อาจารย์ต้องการเอา สี่ คอลัมน์ สี่ คอลัมน์เนี้ยไปจอยรวมกับตัวของจอยสองที่เราทำไว้แล้วที่เรา add manager เข้ามา ดังนั้นคู่คีย์ของตัว join อี เอ็กซ์ สอง เนี่ยครับ ก็คือ country นะครับ country เป็นคู่คีย์เนาะ ดังนั้นนะครับ อาจารย์ก็ทำการ ถ้าเราบอกเราไม่เราไม่ได้ต้องการที่จะ clean data นะครับ เราก็สามารถเอาข้อมูลเนี้ยไป featuring ได้เลย ในที่เนี้ยอาจารย์ต้องเอาข้อมูล join สองครับ อาจารย์จะเอามาต่อกับตรงนี้ หมายความว่าอาจารย์จะไม่เอาไปรวมกับ Manager ที่เราเชื่อมต่อ Manager Name ไปใช่ไหมแต่อาจารย์จะเอาจากข้อมูลที่ Clean Superstore เลยคือตัว All Data ที่เราเอาทั้ง สาม ภูมิภาคมารวมกัน สิ่งที่อาจารย์ต้องการอาจารย์อาจารย์จะต้องทำการเปิดโชว์ก่อนดีกว่านะพอเราลากตัว Join อี เอ็กซ์ สอง มาเนาะอาจารย์จะเปิดตรงนี้ก่อนครับ คลิกตรงนี้เนาะเราไปที่ Clean Step โอเคเนาะรอบหนึ่งเนาะปึ๊บนะครับ ไปที่ Clean Step เนาะพอเราไปที่ Clean Step อันนี้คือข้อมูลที่เป็น Data คือถ้าเราอยากจะดู Data เพราะว่าถ้าเราเปิดที่ Join อี เอ็กซ์ สอง นะครับ เขาจะมีแค่ชื่อคอลัมน์ แล้วก็ Preview ตัวอย่างของ Value ที่อยู่ในคอลัมน์นั้น ดังนั้นถ้าเราอยากจะเห็นข้อมูล เราต้องกดที่ Clean Step พอ Clean Step เสร็จปุ๊บ เขาจะแผ่ข้อมูลทั้งหมดที่มีมาให้เนาะ แผ่ชุดข้อมูลทั้งหมดที่มีมาให้ก็เป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะครับ กับเมื่อกี้นะที่โชว์อยู่นะข้อมูลชุดเดียวกันกับเมื่อกี้เนาะที่โชว์อยู่ ก็จะแผ่ข้อมูลทั้งหมดปรากฏขึ้น ดูเนาะข้อมูลทั้งหมดปรากฏขึ้นนะครับ ที่มีเนาะถ้าเราดันขึ้นไป ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่มีให้ โอเค นะครับ ตอนนี้เรามีชุดข้อมูลต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับ ชุดข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนาะ อ่า วิธีการนะครับ อันเนี้ยอาจารย์อาจจะยังไม่ทำการ clean data เพราะว่าข้อมูลเนี้ยผ่านการ clean มาแล้ว เพราะว่าตัวชื่อประเทศก็ clean มาแล้วเนาะ ชื่อประเทศเป็นชื่อที่แบบตรงตัวเลย ไม่ได้ว่าเป็นตัวใหญ่หมด หรือตัวเล็กหมด หรือว่าตัวผสม หรือตัวที่มีอักขระพิเศษ เราจะใช้ชื่อนี้ได้เลยเนาะ เพราะว่า clean ไปแล้ว Data ชุดนี้ โอเค ดังนั้นอาจารย์ตั้งเป็นแค่ว่า show sales แล้วกัน โชว์เฉพาะโชว์ที่มีข้อมูลยอดขายพอ ซึ่งความจริงไม่ได้ clean เนาะ ความจริงเราสามารถดึงเนี่ยมาเข้าตรงนี้เลยก็ได้ แต่อาจารย์เพื่อเปิดให้ดูว่าถ้าเราอยากจะทำการ clean data เราก็สามารถมา clean ตรงนี้ได้ แต่ในที่เนี้ยอาจารย์ไม่ได้ clean อาจารย์แค่อยากจะดู Data ในตัวของ Tableau Prep เฉยๆนะครับ ก็ใช้ clean step มาเปิดแผ่ดูก็ได้ โอเค อาจารย์ก็เลยตั้งเป็น show sales ไว้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราดูเป็นแผนผังอะ่ะ เราจะได้กดมาดูแต่ละเฟสได้ง่ายขึ้นนะครับ สิ่งที่เราทำคืออะไร อาจารย์จะทำการลากครับนะครับ ก็คืออาจารย์จะทำการนะครับ ลากตัวนี้ที่เป็น show sale ตัวนี้เราตั้งไว้เนาะ มารวมร่างกับตัวข้อมูลที่เป็น all superstore ข้อมูลนี้ยังไม่ได้ถูกจอยที่มี manager name นะ เพราะเราไม่ได้ใช้ เพราะเราอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อาจารย์กดคลิกค้าง และอาจารย์มาอยู่ตรงนี้นะครับ อาจารย์ไปเลือกจอยปึ๊บ แล้วอาจารย์ปล่อย โอเคเนาะ พอเราทำการ join data ปุ๊บอะครับ ตรงนี้จะ gen ตัว join ขึ้นมาใหม่ เราสังเกตดูในตัว default เนาะของตัว Tableau Prep มาครับ ถ้าชื่อคอลัมน์เหมือนกันอยู่แล้ว ทั้งตัวของ All Superstore ที่อยู่ฝั่งซ้ายเนาะ ชุดข้อมูลของ Show Sales ที่อยู่ใน Clean Step เนาะ ชุดข้อมูลของใน Show Sale เนี่ยมี Country ตรงกันอยู่แล้วนะครับ ตัวของ Tableau Prep ก็จะทำการ key ให้เลย ก็คือ country เท่ากับ country เราสังเกตเนาะ ถ้าไม่ขึ้นตัวแดงแปลว่าโอเค ทุกตัวใช้งานได้หมดก็คือ match กันหมด พอเราสังเกตดูอะครับ ตัวนี้ก็คือตัวข้อมูลข้ออาจารย์กดเนาะ ตัวข้อมูลของ All Superstore มีหมดเลย หนึ่งหมื่น แถวเนาะ ตัว Show Sale ที่เราเพิ่มเข้ามาครับ ก็คืออะไร มี key ก็คือตัวของ country เนาะ ตัวของที่เป็น low นะครับ mid low mid high แล้วก็ high เป็นตัวของเซลล์ยอดขายที่มีปรากฏขึ้นนะครับ โอเค ผลลัพธ์ก็คือจะรวมกันเป็น join result คือมีอยู่ หนึ่งหมื่น แถวนะครับ เราสังเกตตัวของ join result ครับที่ปรากฏขึ้นเนาะ พออาจารย์แผ่ข้อมูลดูจากตัวของ join result เนี่ย ก็จะเพิ่มคอลัมน์ต่างๆที่มีมาให้เนาะที่ปรากฏขึ้นนะครับ โอเค ตอนเนี้ยเราจอยกันได้นะครับ หรือเราจะจอยแบบ left join ก็ได้ อาจารย์กดคลิกที่ left join นะครับ ปึ๊บกดอีกรอบหนึ่ง left join ก็เช่นเดียวกันครับ ในความหมายผลลัพธ์ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนาะ เพราะว่าค่ามีเท่ากับ inner join เพราะว่าทั้งสอง table เนี่ยหรือว่า สอง ข้อมูลเนี่ยครับ เขามีชื่อ country ตรงกันทั้งคู่อยู่แล้วอะเราจะจอยอะไรก็ได้อะครับ มันก็ขึ้นมาหมดเลย เข้าใจปะจะจอยรูปแบบไหน ก็ขึ้นมาเลยเพราะอะไร เพราะคีย์เท่ากันนะครับ ตัวของตรงนี้ก็คือเติมเข้ามาเลยนะเติมเข้ามาให้เลยเนาะ หรือถ้าอาจารย์ลองจอยแบบที่เป็นตัวของ full outer join ก็ output ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าคุณค่าเท่ากันนะครับ นอกจากอาจารย์จะจอยโดย not inner not inner หมายความว่าอะไรที่เหมือนกันไม่เอา ก็ไม่ขึ้นอะไรเลย ซึ่งไม่ค่อยมีใครทำแบบนี้เนาะ เพราะเรามาเราต้องการจอยครับ ทุกอย่างต้องโดนจอย ดังนั้นในการจอยของอาจารย์อาจารย์ใช้เป็น left join นะครับ หรือใช้ inner join ก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าใช้ right join ล่ะครับ ถ้าใช้การจอยแบบ right join ดูเนาะ right join โอเค right join ก็ output ก็เท่ากัน เพราะที่อาจารย์บอกว่า key คือ country country มีทุกตารางเหมือนกันแล้วครับ จอยอะไรก็ไม่มีผลแล้ว โอเคเนาะ ในนี้อาจารย์จะปรับใช้เป็นตัวของ left join แล้วกันนะครับ โอเค อ่ะ เรียบร้อย ตอนนี้เรามีข้อมูลของตัวที่เป็นของตัวอ่า join อี เอ็กซ์ สอง เนาะ ซึ่งเราใส่ตัวที่เป็นเซลล์เข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ อาจารย์ก็จะตั้งชื่อเป็นตัวของ join สองแล้วกันเนาะเพราะ join ที่สองแล้วกันจะได้เห็นภาพเนาะ โอเค อาจารย์ตั้งตรงนี้นะครับเป็น join สอง เราสังเกตเห็นเนาะเวลาเราเขียนนะครับ เพื่อตรงนี้จะมีตัว description ด้วยนะครับ ก็คือคำอธิบาย เราสามารถใส่คำอธิบายไปในใต้ชื่อต่างๆ ได้เลยเนาะโอเค แต่ในนี้จะโอเค จอยสองได้ผลมาเรียบร้อยแล้ว